กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมเรามีส่งมอบเจ้าตัว V-Cross กันแหมคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะเซลต้นขายแต่รถคอกรถอื่นขายเป็นไหมมาวันนี้มาช่วยกันส่ง V-Cross หน่อยนะครับก็เป็นV-Cross cab เกรด Z นะครับผมสีบรอนซ์เงินนะครับลูกค้าเก่ามาซื้อครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้เตรียมรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปส่งมอบกันนะจะได้ทันฤกษ์ทันเวลาลูกค้าก็ จะบอกนะครับคุณผู้ชมสำหรับผมเองนะถ้าเวลาลูกค้าจะมาแล้วเราสมมติเลิก 9:09 น.ผมขอมาล่วงหน้าสักครึ่งชั่วโมงนะครับมาทำเอกสารกันจะได้ทันฤกษ์แต่ถามว่าถ้ามาเฉียดฉิวเลยก็ขยับเอาฤกษ์ก่อนแล้วค่อยทำเอกสารก็ได้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาถ่ายคนเดียวเนี่ย พี่นงขยับไปทางซ้ายนิดนึงครับโอเคครับพี่นงดึงกุญแจเข้าหาตัวเลยครับ โอเคครับ พี่นงมองกล้องนะครับยิ้มนะครับผม1 2 3ครับ กดไลค์ให้หน่อยครับพี่นง ครับผม1 2 3ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันต้องมีเข้าโฟอะไรพวกนี้เนาะพี่นงเนาะ พี่นงขึ้นไปนั่งนะครับ เดี๋ยวผมขอสตาร์ทนิดนึง ระบบนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกความเร็วนะครับพี่นงก็คือเวลาที่เราจะใช้งานเนาะพอสตาร์ทเครื่องยนต์มาแล้วอ่ะเรากดตัวนี้หนึ่งที มันจะขึ้นเลขไมล์เล็กๆใต้ถังน้ำมัน เนาะทีนี้พี่นงสมมติพี่นงวิ่งไปสักความเร็ว100หรือ80อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเดินทางไกลๆเนี่ยวิ่งยาวๆเราอยากจะพักขาให้หายเมื่อยเนาะเรากดตัวนี้หนึ่งทีปุ๊บ สมมุติเรากดไว้ที่ตอน100สัญลักษณ์อ่ะพอเรากดตรงนี้แล้วอ่ะสัญลักษณ์มันจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเขียว แล้วความเร็วรถมันจะค้างอยู่ที่100เลยเราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง แต่ถ้าพี่นงแตะเบรก หรือกดปุ่ม cancel ตัวนี้มันจะหยุดการทำงาน แต่ถ้าไม่ใช้เลยเราก็ปิดการทำงานไป
อ๋อตอนนี้เราไม่ใช่เลยปกติ
ใช่แต่ถ้าเกิดเราจะใช้เราถึงค่อยกดมา
อ๋อ
นะครับถ้าไม่ใช้ก็ปิดออกเนาะแล้วก็อันนี้วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยนะครับไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ปกติเนาะ ตัวนี้พับกระจกไฟฟ้าปกติเลยพี่นงแล้วก็ปรับมุมมองไฟฟ้าก็บิดมาทางสมมุติจะปรับบานขวาก็บิดมาก่อนแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาขึ้นลงเอา เดี๋ยวผมไปด้านนู้น นี่เราก็อธิบายการใช้งานลูกค้านะวันนี้เป็นซื้อเป็น V-Cross ทีนี้ พี่นงดูตรง เดี๋ยวมันต้องปิดประตูนิดนึง
เดี๋ยวผมมาดูไหมข้างในจะได้ดูด้วย
เปิดกระจกก็ได้ครับพี่ปิดประตูแล้วเปิดกระจกก็ได้ครับ โอเคครับ สามปุ่มหลักตัวนี้พี่นงมันจะเป็นตัวที่ปรับเปลี่ยนเมนูหน้าจอเนาะ เนี่ยครับ มันจะกดวนไป
อ๋อ
นี่กดย้อนกลับ นะครับดูการสิ้นเปลืองน้ำมันแต่ว่าของเราเนี่ย ในรถรุ่นนี้มันจะมีโหมดขับเคลื่อนอย่างอันเนี้ยมันเขียนว่า 2H ใช่ไหมครับ
อ๋อ
สีเขียวขึ้นที่2ล้อหลังก็คือขับเคลื่อน2ล้อปกติเหมือนรถทั่วๆไปนะครับ ทีนี้ของเรามันจะมีระบบขับเคลื่อนที่สามารถปรับหมุนได้อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนที่ขับอยู่ความเร็วไม่เกิน100หรือจะหยุดนิ่งก็ได้จาก 2H เปลี่ยนมาเป็น 4H เนี่ยเราหมุนได้เลย
อืม
สังเกตนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเข้าให้แล้วนะครับ ที่ตรงล้อมันจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนั้นแล้วก็ขึ้นว่าเป็น 4H ก็คือโหมดขับเคลื่อน4ล้อเร็ว
อืม
แบบนี้คือวิ่งความเร็วได้เท่ากับขับเคลื่อน2ล้อเมื่อกี้นี้เลยเนาะคือมันเหมาะกับถนนแบบพวกฝนตกทางลูกรังที่ต้องการการยึดเกาะเพิ่มเติม สังเกตไหมพี่นงเวลารถถ้าเป็น2ล้อหลังเนี่ยวิ่งทางลูกรังเยอะๆท้ายมันจะปัดๆเราขับใช้โหมดขับ4เพื่อให้มันยึดเกาะกว่าเดิมเนาะ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราลงดินโคลนลงอะไรหนักๆเลยอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราจะต้องหมุนเข้ามาเป็นโหมด 4L ที่เอาไว้ลุยดินโคลน
มันไม่ใช่โฟร์วิลแล้วอ๋อ
ใช่แต่ว่าระบบตัวเนี้ยเราจะปรับเปลี่ยนตอนที่ขับขี่อยู่ไม่ได้
อืม
เราต้องจอดก่อน นะครับแต่ถ้าจะปรับเปลี่ยนได้เลยต้องเป็น2ล้อเร็วมา4ล้อเร็วอันนี้ถึงปรับเปลี่ยนได้
เราขับอยู่นี่เราปรับขึ้นมานี่ได้
ครับ
อ่า
ใช่ครับทีนี้พอเราเข้า 4L แล้วใช่ไหม
อ่า
พอเราจะต้องการไปใช้แบบปกติ เราจะหมุนกลับมาเราก็จอดรถเหมือนเดิม
อ๋อหยุดรถก่อน
แล้วก็เหมือนกลับมา
อ่า
เนี่ยครับมันจะมีเสียงข้างใต้ช่วงล่างพวกฟันเฟืองมันนิดนึงนะครับเวลาเขาเข้าอะไรพวกนี้เนาะนะครับหน้าปัดมันก็จะกลับมาโหมด 2H แล้ว
อืม
แต่ทีนี้มันจะมีบางจังหวะที่พี่นงแบบว่าอาจจะหมุนผิดสมมุติขับอยู่เนาะ
อืม
หมุนเลยมาเป็น 4L อย่างนี้ปุ๊บ ถามว่าเขาเข้าให้ไหมเขาไม่เข้านะ
อ๋อแต่รถจะไม่พังเลยไง
แต่มัน ไม่เป็นไรเขาจะมีเสียงเตือนตึ๊ด
อ๋อ อ๋อเราก็หมุนกลับ
แล้วหมุนกลับคืน
อ่า
เขาจะไม่เข้าให้มันมีระบบป้องกันให้อยู่
อ๋อคืออยู่
นะครับ
บนเด็กหน่อยหมุนเลนอะไรนะรถ
แต่ 2H มา 4H เนี่ยเอาเนี่ยเขาเข้าหากันได้อันนี้ไม่เป็นไร
ตอนยังขับยังไงก็ได้
ความแต่เขาจะบอกว่าให้เข้าในความเร็วที่ไม่เกิน100
แต่เกินร้อยต้องวิ่ง2เฮดเนาะ
ใช่จริงๆ 4H ก็วิ่งเกิน100ได้พี่นงมันใช้ความเร็วได้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิด 2H เนี่ยจะประหยัดกว่า
นี่น่ะยังไม่กดก็ได้ใช่ไหม
โอ้ยตรงนี้ไม่
ไม่ได้
ฮะ
เอ้ยโทษที ได้
เออเราไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้องกดก็ได้
เราจะดูแต่นี่หน้าจอแค่นี้ก็ได้อันนู้นนี่ก็เหมือนอีซูเองกันนั่นแหละ
ใช่
ทำไม
ที่ว่าเพิ่มคันเร่งเพิ่มอะไรยังไม่ได้ยุ่งเลยตั้งแต่ออกมามันเหมือนกันแหละนี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ ทีนี้เมื่อกี้พอเราเข้า4ล้อเอาไว้ลุยแล้วใช่ไหม 4L แล้วเนาะพี่นง
อ่า
ถ้ามันยังขึ้นไม่ได้เราก็จะมีไอ้ตัว diff lock ตัวนี้อีกเผื่อบางทีล้อมันเอียงมันไม่ถึงพื้นอะไรเงี้ยเรามีตัวตรงเนี้ยเพื่อกดเพื่อช่วยให้มันล็อกล้อได้อีก
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
กันฟรีอะไรพวกนี้นี่
ช่วยได้ตรงนั้นใช่ครับ นี่แหละ แล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้เนาะพี่นงมันก็จะเป็นจอกดสัมผัสหมดเลยนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยก็มีกล้องเหมือนกันเนาะแต่ว่ารุ่นนี้จะใส่แผ่นซีดีไม่ได้แล้ว รถรุ่นใหม่ๆจะไม่มีแผ่นซีดี USB เสียบตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรพวกนี้เอา
ชาร์จแบตอะไรพวกนี้
ใช่ครับ เก๊ใส่ของกดเด้งทั้งหมด ที่วางแก้วน้ำนี่ตรงกลางกดเด้งทั้งหมดนะครับ
ไอ้บลูทูธตัวแบบไหนเนี่ย
พี่นงลองดูเดี๋ยวผมต่อให้
เนี่ยปัญหามันคือขั้นนั้นเลยไปจังตัวน่ะ มีเปลี่ยนทุกคน
พี่นงเข้าไปที่เมนูตั้งค่าเดี๋ยวนะกดแชร์เลยครับ มันเด้งเข้าหน้านี้
กดนี่กัน
เดี๋ยวผมกดนี่เราก็ตัวรถเนาะเรากดปุ่มที่เป็นรูปบ้านนะครับ นี่แล้วก็กดคำว่าบลูทูธนะครับ แล้วก็เลือกสัญลักษณ์บลูทูธเลยอันนี้ง่าย แล้วก็กดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ ค้นหาอุปกรณ์ โทรศัพท์พี่นงรุ่นอะไรครับพี่
นี่ในตาราง
vivo เนาะกดยินยอมครับ
จับคู่กันเนาะ
ใช่ครับตกลง แค่นี้แหละครับ พี่นงได้แล้วครับ
พอแล้วน้อยเนาะแกแป๊กๆออกก่อนโอ้ <laughs> คือออกกันมืออาชีพ
<laughs> พี่นงขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับได้ครับเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวผมโทรบอก
ครับ เลยยังไงเดี๋ยวให้พี่มาคิด เราไปนั่นมา
ครับ ครับครับครับ ครับก็ขอบพระคุณมากครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ก็โอ้เป็นทั้งลูกค้าที่ซื้อกับเรามา3คัน แล้วก็แนะนำมาให้เรื่อยๆนะครับ นี่คันเก่าก็ลูกค้าก็เพิ่งซื้อกับผมไปตอนปี2017หรือ10เอ้ย18หรือ19ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นตัว ZP ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้เป็นแคปเป็นหลัก เพราะว่าทำเกี่ยวกับค้าขายนะครับนี่สีบอลเงินหมดเลยที่บ้านนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ